ขออนุญาตบันทึกเทปด้วยนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับ สุขภาพเป็นไงบ้างครับปีนี้
สุขภาพปีนี้ ปีถ้าเป็นเดือน ปีนี้มายังไม่สิ้นปีนะเมษายนเนี่ย
ครับ
เราได้ไป
เรียนอะไร
ปลูกถ่ายไต
ปลูกถ่ายไต
เปลี่ยนไต
ครับ
ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
ครับ
ก็ ตอนนี้ก็ได้6 เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลาพฤศจิกาได้8 เดือนแล้วเนาะ
8 เดือน
8 เดือนแล้ว
ถ้าไม่ปลูกถ่ายไตมรณภาพแน่นอน
ก็ยังไม่มรณภาพหรอกแต่
แต่
ต้องไปฟอกไต
อยู่เป็นประจำ
เป็นประจำศาสนกิจก็
ครับ
ทำไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนี่ยนะอย่างนี้
ครับ
ก็เลยมีผู้มีบุญ ที่ได้เห็นความสำคัญของพระสงฆ์อาพาธ
ครับ
ท่านก็ได้จัดการ ให้ไปติดต่อที่บำรุงโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ถวายปัจจัยตามที่จะต้องใช้จ่าย
ครับ
ที่โรงพยาบาล
ครับ
แต่เปลี่ยนไปแล้วก็ช่วงแรก เดือน2 เดือนแรกก็มี ผลข้างเคียงนะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็เริ่ม เข้าที่เข้าตามสภาพแล้ว
ปรับสภาพได้ พระอาจารย์ต้องระวังเรื่องอาหารการกิน
โภชนาการสำคัญมาก
ครับ
นะอะไรที่ ฉันไม่ได้อะไรที่ฉันได้เราต้องนี้เราก็ขอคนทำอาหารเนี่ย ถวายเนี่ยต้อง ระมัดระวังหน่อย
คือตักบาตรต้องถามพระนะครับ
เพราะ
ยุคนี้ยิ่งพระยิ่งจ๊ะที่มีอายุเยอะหรือมีโรคประจำตัวนี้โยมต้องถาม
แต่ในช่วงนี้ก็ ให้มันจะอยู่ในช่วงของการรักษานะ
ครับ
ก็ต้องมี คนทำให้
มีคนทำให้
คนทำให้
ครับ
คนทำถวายว่าอย่างนั้นมันจะ
ครับ
ร่างกายจะรับไม่ได้ที่เขาห้ามฉันอะไรเนี่ยเราไม่สามารถจะเลือกได้นะถ้าเราไป
ครับ
ฉันบิณฑบาตเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ให้คนทำแล้วก็ถวาย
ครับ
อย่างนี้มันมียาเลยควบคู่กัน
ครับ
อย่างนั้น ก็เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ว
อาจารย์ครับ การผ่าตัดไตครั้งนี้เนี่ยทำให้ค้นพบสัจธรรมความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐยังไงครับ ฟังไว้นะครับ นี่เคยผ่านประสบการณ์ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐยังไงครับ
อันเนี้ยที่เราบอกว่าเรา ทำบุญแล้วก็จะมีให้ทานก็มีโภคทรัพย์ มีศีล ในอดีตชาติก็ดีท่านนี้ อาตมานี่ศีลอยู่แล้วนะ
ครับ
ว่าเนี้ย ก็จะทำให้มีไม่เป็นโรคเป็นภัย
ครับ
มี สมาธิ ภาวนา ก็ทำให้ มีปัญญาเนี่ยนะ
ครับ
มีปัญญา ให้รู้อริยสัจสี่เป็นไปถึงนิพพานนั่นนะ
ครับ
อย่างนั้น อันนี้ก็เป็น สัจธรรม
ครับ
เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
อย่างเนี้ย ตอนนี้ทำเป็นไข้ได้ป่วยรักษาได้ก็รักษา มีโอกาสทำ ประโยชน์ ให้ได้มากที่สุด
ครับ
เพราะว่าชีวิตเนี่ยเหมือนเราเอา ไม้ไปฟาดน้ำแบบแป๊บเดียวนิดเดียว
ครับ
เดี๋ยวมาต่อกันใหม่อย่างนั้นนะ
ครับ
อย่างนั้น ต่อมาก็ ไปตอนผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลก็ต้อง สติปัฏฐานสี่เวทนา
ครับ
กายเวทนาจิตธรรม
ครับ
มันออกมาอยู่ในนั้นตรงนั้นตามครูบาอาจารย์หลวงปู่ทอง
ครับ ครับ
สิริมังคโลวัดพระธาตุศรีจอมทอง มาที่เป็นลูกศิษย์ท่าน ก็ได้ ร่ำเรียนจากท่านแล้วก็นำมา สั่งสอน ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ภิกษุสามเณรชาวบ้านเราได้ปฏิบัติตาม
ครับ ครับ
สติ วิปัสสนากรรมฐานแบบสติปัฏฐานสี่นั่นนะพิจารณากายเวทนาจิตธรรมตรงนี้นะ
ครับ ครับ อาจารย์ครับอาจารย์บวชเป็นพระมาตลอดเนี่ยพอป่วยมีจิตตกไหม
ไม่ พิจารณามรณานุสติอยู่ตลอด
ผู้ที่บวชเป็นพระถือศีลนี่เข้าใจง่ายกว่า
เข้าใจง่ายกว่า
ครับ
ไม่ได้มีตกกังวลอะไรจริงๆนะ
ครับ
พอถึง มันเรารู้วันเกิดไม่รู้วันตาย
ครับ
ตรงนี้ เอายิ่งไปเครียดไปมันไม่มีประโยชน์
ครับ
เวลา เราไปวิตกกังวลกับเรื่องพวกนี้ จิตมัน ไม่ไป สุคตินะ
อาจารย์กลับมาพอหายป่วยแล้วทำงานเหมือนเดิม
ก็ต้องพักผ่อน หน่อยหนึ่งเพราะว่าอยากทำแต่ว่าร่างกายมันยังไม่เต็มร้อย
ครับ
แต่ว่าต้องทำแต่ว่าไอ้นั้นเราไม่ทิ้ง
ครับ
สวดมนต์สมาธิภาวนา
ครับ
อะไรเนี้ยไม่ทิ้ง
นี่นะครับปีนี้พระอาจารย์รับเป็นเจ้าภาพทุกปีไหมครับกฐินตกค้าง
ทุกปี
ทุกปี
ทุกปี ทุกปีแล้วก็กฐินที่เขามาบอกบุญให้เป็นเจ้าภาพอีก
เจ้าภาพ ครับ
ปีนี้ก็ 4-5 วัดเนี่ย
ครับ
4-5 วัด
เป็นพระก็ยังไปทอดกฐินได้นะครับเพราะว่าบางวัดไม่รับเป็นเจ้าภาพ ครับ
เราก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็บอก ลูกศิษย์ลูกหาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสอย่างเนี้ย
ครับ ก็ปีหน้าทอดประมาณช่วงนี้ไหมครับอาจารย์
ก็ออกพรรษาหลังออกพรรษาแล้วก็ประมาณ1 เดือนหลังออกพรรษาจนวันสุดท้ายคือวันลอยกระทง
ครับแต่ที่วัดนี้จัดประมาณวันไหนสำหรับญาติโยมที่จะมาร่วมบุญกับพระอาจารย์
อย่าง ก็ แล้วแต่เจ้าภาพท่าน
ครับ
ในความสะดวกของเจ้าภาพท่านแต่ในช่วง1 เดือนหลังจากออกพรรษา
นี่นะครับถ้ามาเป็นเจ้าภาพกฐินที่นี่นะครับ ถ้าจะพ่วงกฐินตกค้างทำได้เลยเพราะว่าในเขตจอมทองนี่มีวัดคนไม่รับเจ้าภาพกฐินเยอะไหมครับ
ทำได้ เยอะส่วนใหญ่จะเป็นอำเภอแม่แจ่มและอำเภอไกลๆนู่น
อำเภอแม่แจ่ม
อำเภอแม่แจ่มแต่ตอนนั้นมันไปยากด้วยนี้ด้วย
ครับ
ลำบาก
ก็นิมนต์พระมารับกฐินที่นี่
แต่ก่อนอาตมา ไป
เป็นเจ้าภาพที่นู่น
ถวาย ไปถวายที่โน่นแต่ตอนนี้เราไม่สบายไม่สะดวก
ครับ ครับคือเครื่องกฐินไม่ได้มีเยอะแยะเหมือนต้องเป็นแสนเป็นล้านนะครับตามศรัทธาเลยที่นี่
ก็ให้ท่าน ใช่
มีบาตรแล้วก็ผ้ากฐินเครื่องกฐิน
อ่า
อัฐบริขารตามที่คนทอดกฐินแค่นั้นพอ
ใช่แต่ว่าก็ให้มันพอสมควรที่นั้นนะ
ครับผม
ให้มันพอสมควร
ครับ พระอาจารย์ครับกฐินตกเนี่ยที่นี่นี่เพราะว่ากันดารหรือยังไงครับอาจารย์
มันคือเขาไม่ได้มีผู้จองกฐิน
ครับ
อีกอย่างหนึ่งมันก็ มันไกลด้วย
มันไกลด้วย
ไกลด้วย คนก็ไม่ได้ใครไปเยี่ยมไปเยียนแล้วก็ไม่ได้ไปจองกฐิน
ครับ
อย่างนี้
นี่นะครับถ้าปีหน้าใครอยากจะมาร่วมบุญกฐินกับพระอาจารย์นะครับ ทางช่องจะเป็นสะพานบุญแล้วก็จะลงข่าวให้อย่างต่อเนื่องนะครับว่าช่วงกฐินปีนี้ปีหน้าปี 2567 จะมีวัดไหนที่ตกค้างบ้าง
นั่นนะเขาก็จะทำบัญชียื่นมาให้เรา
ครับ พระอาจารย์ครับ ทำไมที่นี่ไม่เคยคิดขายพระแต่แจก
มัน เราไม่มีตรงนั้นที่ขายพระมันคือของเรามันมีอยู่อย่างเงี้ยนะ
ครับ
เรามาขายพระมันไม่ใช่อ่ะนะเรา
ครับ
จะสืบ ตามเจตนาของครูบาอาจารย์คือเผยแผ่ พระพุทธศาสนา
ครับ
ตามที่อย่างหลวงปู่โตท่านเนี้ยนะ
ครับ
มันรู้สึกยังไงเป็นพุทธพาณิชย์นะเรา
ครับ ที่นี่
ไม่สะดวก
ธรรมะฟรีพระเครื่องก็ฟรี สำหรับคนที่มาเดินทางมาทำมาร่วมทำบุญหรือมารับฟรีๆเลยก็ได้ พระอาจารย์ครับ
ใช่
แจกฟรี ให้คนหรือให้ญาติโยมแล้ว ถามตรงๆแบบไม่ได้อะไร
เรา ให้เขาถึงพระนะ
ครับ
เข้าถึงพระและลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า
ครับ
ถ้าเขามีพระหมายความว่าเขามีจิตศรัทธา
ครับ
มีความเชื่อในพุทธศาสนามีความเลื่อมใสในพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ ครับ
อย่างนี้เข้าจิตเข้าหาพระแล้วนะน้อมจิตก็
อ๋อ มีพระเครื่องมีพระพุทธรูปหรืออะไรเนี่ยมีคนเข้าจิตเข้าหาพระ
นั่นใช่
อย่างน้อยเป็นเครื่องดึงเข้าหาพระ
ใช่ใช่ ดังนี้
นี่นะครับแขวนพระเครื่องแล้วทำอะไรพอจิตเข้าหาพระก็จะอาจจะมีศีลธรรมมีพระธรรมมากขึ้น
มีผ้า มีเขามีอยู่แล้ว
เขามีอยู่แล้วถ้าจิตเข้าหาพระเขามีอยู่แล้ว
เขาถึงข้าพระใช่มีอยู่แล้ว มีความเชื่อแล้วนะมีศรัทธาแล้วมีความเลื่อมใสแล้ว
ครับ พระอาจารย์ครับปาฏิหาริย์พระเครื่องที่ท่าน
นะ
พระอาจารย์เนี่ย มอบให้ญาติโยมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับ
มันเกิดขึ้นจากศรัทธานั่นแหละ
เกิดขึ้นจากศรัทธา
ถ้าอะไรก็ช่างถ้าเราไม่เชื่อเนี่ยมันไม่เกิดผลอะไรหรอก
ถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่มีตัวตน
ไม่ มีตัวตนไม่ได้เกิดผลอะไร
ครับ
อย่าง พ่อแม่สอนลูกก็ลูกไม่เชื่อไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะ
ครับ
อย่างนี้เราเข้าหาพระ นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
มาสั่งสอนแล้วเขาปฏิบัติตาม ว่าแล้วก็จะได้ผลตรงนั้นนะเรารู้จักทุกข์ รู้จักเหตุแห่งทุกข์ รู้หาทางออกจากทุกข์นี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเลย อาศัยทำตามคือมรรคแปดข้อนั่นนะมรรคแปดนั่นนะเขาก็จะพ้นทุกข์ได้นะมีศีลมีธรรมอย่างนี้นะ
ครับ อาจารย์ครับ ที่วัดจะมีสร้างอะไรเพิ่มเติมไหม
ตอนนี้ ก็เป็นบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุเจดีย์เราก็ยังไม่เสร็จ
ครับ
ไม่เสร็จ ก็มีการ บำรุงอยู่ตลอด การสร้างเนี่ยมันนี้แต่ว่าถ้าเราไม่
ครับผม
ทนุบำรุงเนี่ยมันก็จะเสื่อมโทรมไป
ไม่ได้สร้างสิ่งใหญ่แล้ว
ในศาสตร์ส่วนใหญ่แล้ว
อยู่ระหว่างการบูรณะสิ่งที่มีอยู่แล้ว
บูรณะสิ่งที่มีอยู่แล้วอันไหนดีก็อันไหนที่มันพังมันก็ต้องได้ซ่อมแซมนะ
ครับ ครับ
อย่างนี้
ก่อนที่จะได้รับพระเครื่องจากพระอาจารย์นะครับ เดี๋ยวเรารับพรดีๆเป็นใช้ในเพื่อใช้ในการดำเนินทางเดินชีวิตประกอบธุรกิจการงานนะครับ นี่นะครับ <coughs> คือทางช่องเนี่ย พระเครื่องกับพระธรรมหนีกันไม่พ้นนะครับบางคนชอบพระเครื่องแล้วก็ไปหาพระธรรมบางคนไปหาพระธรรมแล้วก็มีพระเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับที่นี่มีทั้งสองอย่างนะครับ นิมนต์พระอาจารย์ให้พร FC ทางช่องเลยครับ
นะ <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังคปาจันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถาเอวังโหตุดีแลอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีดิถีอันวิเศษเป็นวันทอดกฐิน และ กฐินทอดกฐินของวัดน้ำต้องและ กฐินเกื้อกูลอีก35วัด ก็ โดยมูลศรัทธาทั้งหลายและตอนนี้ก็มี คุณไกรเทพไกรงูก็ได้มาร่วมบุญกฐินในวันนี้อย่างนี้ ด้วยบุญ ด้วยระลึกถึงบุญคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า บุญคุณของป้อของแม่ ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิทมิตรสหาย ที่ได้ลาลับโลกนั้นไปแล้วก็ดี บ่เต้าแต่นั้นยังจะเผื่อบุญกุศลในวันนี้ยามนี้ไปหายังเทวบุตรเทวดา ฮักษาเนื้อฮักษาตั๋ว ฮักษาหอเฮือนบ้านจ้อง ฮักษาไฮ่นากามเขต ฮักษาวัด ฮักษาวา ฮักษายวดยานพาหนะ และเผื่อแผ่ไปหาป้อเกิดแม่เกิด เจ้ากรรมนายเวร บุญกุศลตังหลายก็ขอไปเป๋นพละภวปัจจัย กลับก๋ายเป๋นข้าวทิพย์น้ำทิพย์หื้อเขาตังหลายมวลฝูงนั้นได้กิ๋นได้เสวยได้บริโภค ได้ไปเป๋นวัตถาเสื้อผ้าอาภรณ์ หื้อได้แต่งแยะย่อง หื้อได้ไปเคลื่อนคลายจากตี้ตุ๊กข์หื้อเถิงตี้สุข แม้นว่าได้เถิงตี้สุขแล้วก็ขอไปเตี้ยมแท่งทำร้อยเต้าปันปูนนั้นจุ่งจักมี บุญกุศลในวันนี้ยามนี้สะท้อนย้อนปิ๊กมาหามูลศรัทธา หมายมีคุณไกรเขบไตรงู และเพื่อนสนิทมิตรสหายตังหลายตี้มาร่วมงานกฐินของวัดน้ำต้องและกฐินเกื้อกูลแถม 35 วัดในวันนี้ยามนี้ หื้อเอาตนเอาตั๋วป่อยป๊นเสียยังภยวัฏวกังวลอันตราย หมายมีว่าเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่น เคราะห์เมื่อยั้ง เคราะห์เมื่อเตียว เคราะห์เมื่อเคี้ยว เคราะห์เมื่อกิ๋น เคราะห์เมื่อคืนบ่หัน เคราะห์เมื่อวันบ่ฮู้ หื้อระงับกับหายไปตั้งแต่วันนี้ยามนี้ และตั้งแต่วันนี้ยามนี้เป๋นต้นไป ก็ขอหื้อเอาตนเอาตั๋วจ๋ำเริญวุฒิไปด้วยอายุปี๋ อายุเดือน อายุวัน อายุยาม โจคปี๋ โจคเดือน โจควัน โจคยาม อยู่ก็ขอหื้อมีชัย ไปก็ขอหื้อมีโจค ผาบแป๊ชนะข้าศึกศัตรู เจ็บในหื้อได้ถอนออก เจ็บนอกหื้อได้ถอนเหีย หื้อได้เอาตนเอาตั๋ว ก้ำอยู่ดูแลยังวรพุทธศาสนาแห่งองค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้ 120 ขวบเข้าพระวรรษา สมิชฌันตุ ขอจุ่งหื้อปันอุดมสมฤทธี จุอย่างจุประก๋านนั้นจุ่งจักมี อายัญจะโข ทักขิณา ทินนา สังคัมหิ สุปฏิฏฐิตา ทีฆรัตตัง หิตายะ สะ ฐานะโส อุปกัปปติ โส ญาติธัมโม จะ อายัง นิทัสสิโต เปตานะปูจา จะ กตา อุฬารา พลัญจะ ภิกขูนะมนุปปดินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปสุตัง อนัปปกันติ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวัสสา จะ อายุ จะ ชีวสิทธิ ภวันตุ เต สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสานิจังวุตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
อันนี้นะครับเป็นพรจากพระอาจารย์นะครับ ที่นี่มีพระด้วย เดี๋ยวพระอาจารย์จะ ให้ผมแล้วผมก็จะเอา ไปตรวจให้นี่
นะ
นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระชุดเบญจภาคีนะครับ ที่อื่นอาจจะมีราคาเป็นล้านที่นี่ หลวงพ่อให้ไปแล้วแต่ ไม่ต้องทำบุญเลยก็ได้นะครับถ้ามารับพระที่นี่แต่ส่วนใหญ่คนได้ไปแล้วนี่ จะกลับมาทำบุญนะครับ ก็ให้เดินทางมาที่วัดนะครับ ไม่ให้หลวงพ่อส่งไปรษณีย์นั้นไม่ใช่วิสัยนะครับ เพราะพระอาจารย์อยากให้คนมาดูความเจริญความสวยงามของวัดด้วย นี่นะครับ พระอาจารย์ครับ ให้อีกกี่ปีถึงหมดครับ
ก็ ให้ไปเรื่อยๆมันก็จะหมดแล้วนะ
ให้มากี่ปีแล้วเนี่ย
อันเนี้ยไหน
แจกพระมากี่ปี
โอ้เดี๋ยวนะ
รีบมานะครับ เดี๋ยวหมด
ก็ไป
10 กว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วเนาะ
10 กว่าปี เฮ้ยใครดูคลิปนี้นะครับถ้าดูอีก5 ปีข้างหน้านะครับไม่ต้องมานะ ก็คือให้รีบมานะครับก็อยากให้เชิญชวนมาช่วงหนาวหน่อย จะได้ไม่ร้อน
ช่วงนี้อากาศดี
ช่วงนี้
ของเชียงใหม่แล้วของจะหมดแล้วนะ
ครับผมรีบมานะครับของจะหมดนี่แหละครับ
ถ้ามาก็เพราะช่วงนี้เราอาพาธอยู่นะก็ติดต่อไปทางอาจารย์ยักษ์ก่อน
ถ้ามาก็จะมีเลขาหรือมี ลูกศิษย์วัดคอยดูแลอาจารย์ยักษ์นะครับ นี่นะครับ
นะ จ้าจ้า
ก็กราบลาหลวงพ่อเลยครับกราบนมัสการครับผม
สาธุสาธุสาธุ
นี่นะครับ นี่นะครับก็คุยกับพระใช้คำสุภาพนะครับอย่างนี้หลวงพ่อนั่งข้างล่างนี่ผมอันนี้ไม่โดนด่าแต่ถ้านั่งเก้าอี้ด้วยกันนะครับโดน ก็ปีหน้าเจอกันครับพระอาจารย์ ครับ
ไม่กี่เดือนนี้แหละ
ครับ